สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
น้องเสื้อขาวน่ารักนะเนาะ
นี่ล่ะว่า เอฟซีเพิ่นบอกว่าอยากให้แม่ติ๋มถ่าย
แม่ติ๋ม
น้องเสื้อขาว
ขอฮักกัน
อยากให้สัมภาษณ์ว่าน้องน่ะชื่อหยัง ไปจั่งใดมาจั่งใด มื้อนี้เอาหมอนวดมากับหม่องเลยพี่น้อง มานอนนำแต่มื้อคืนนี้
จิตใจงาม
แม่สำก็มานอนนำแม่ติ๋มนี่ล่ะ ลาวกำลังอ่านคอมเมนต์
แม่สำโปรด
แม่สำกำลังอ่านคอมเมนต์
แม่สำไปดนๆ เด้อครับผม
ได้ยินบ่
จ้า แม่ติ๋มอย่า
พี่หล่าชื่อว่าจั่งใดลูก
หนูชื่อยูกิจ้ะ
น้องยูกิเนาะ
แม่ติ๋มอย่าทิ้งแม่สำเด้อจ้า
โอ้ย บ่ถิ่ม บ่ถิ่ม บ่ถิ่ม
ตองอูเอามาไล่ไปให้เพิ่นนำ น้ำตาไหลนำจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ จ้า
บัดนี้น้องชื่อว่ายูกิ มาแต่ไสก็ลูก
มาจากบึงกาฬ
มาแต่บึงกาฬพี่น้อง เป็นไทบ้านเดียวกัน
น้ำตา
เปิงเดียวกัน แม่ติ๋มก็อยู่ปากคาด นางบอกว่าถ้านางกลับบ้านนางก็จะผ่านอำเภอปากคาดล่ะ ว่าแม่นบึงกาฬเนาะพี่น้อง ถามไปถามมาแม่นไทบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย
ตาไหลนำ
ก็ยังว่าฝากกันพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเด้อ นี่ถ่ายให้เบิ่งแล้วนี่ น้องยูกิ น้องเป็นกระเทยที่น่ารัก เป็นผู้ชายที่น่ารัก <laughs> ผู้ชายที่สวยที่สุด เออ
และใจดี
เป็นหมอนวดเด้อพี่น้อง ลาวนวดดีๆ แม่ติ๋มก็บ่ไหวแล้ว ปวดไปเมิด ก็เลยว่าเห็นน้อง
แล้วก็ยิ้มตาม ดีใจที่ฮักกัน
เห็นน้องนวดก็เลยว่า เออ มานวดให้แม่แหน่ แม่ปวดต้นคอ เป็นโรคเกาต์กำเริบพี่น้อง ปวดต้นคอ เวลาเราใส่มงกุฎจั่งซี้นะ มันรู้สึกว่ามันตึงแล้ว มัน
ตึงแล้วมันสิ
เส้นเอ็น มันจะจับเป็นก้อนกันข้างหลังนะ ปวดนอนบ่หลับ ก็เลยให้น้องมานวดให้
แม่ติ๋มน่าจะชวนแม่สำมาอยู่หอเดียวกัน แม่ติ๋มจะได้มีเพื่อนถ่ายคลิป และไม่ต้องเดินมาซ้อม อ๋อ มันพักอยู่พุ้นละจ้า บ่อยู่กับหมู่กับลูก
มันได้พักอยู่พุ้นแล้วบัดนี้
ติดอยู่พุ้นละจ้า
ถ้าเกิดว่า
ฮักแพงกันอยู่พุ้นเนาะ
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าสุดวิสัยอีหลี
จ้า
ก็ให้ลาวนอนนี่ แต่ว่าลาวได้เที่ยวอยู่พุ้นแล้ว มันได้อยู่พุ้นแล้ว ก็สิว่า
ลูกๆ ก็สิถามหา
ลูกๆ ทางพุ้นก็สิถามหา
แม่ติ๋มเสื้อสวยจ้า
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีกันแล้วกัน
ลูกสาวแม่สำ
ลาวอ่านคอมเมนต์
ครับ แม่ติ๋มน่ารัก น่ารัก น้องยูกิว่าเป็นลูกสาวแม่เด้
ยูกิก็ส่ำลูกอะไปเอาเป็นไทบ้านเดียวกันนะเนาะพี่น้องเบิ่งกันแยงกันคือว่าหั่นล่ะมื้อคืนนี่ก็
จำลูก แม่ติ๋มน่ารักน้องงาม
เอิ้น
อีหลาน้อยคืองามแท้มานำแม่สำนั่น
หลังจากที่ เอาแงกให้ <laughs> เราตาฮัก <laughs> เราเป็นตาฮัก
อีนางน้อย
จักปีละลูก
ชื่อหยังแม่ติ๋มอีนาง
อายุ 16 ปี
16
น้อย
จ้ะ
ปี
ชื่อหยังแม่ติ๋มชื่อยูกิ
ความเป็นสาว
หน้
คันเป็นผู้ชายก็ความเป็นบ่าวน้อย
าตาหน้า จิ้มลิ้มวันนั้นน่าซังน่าฮักแท้ลูกสาวแม่สำจัน
ลูกสาวแม่สำ
กำลังเป็นตาฮักใช้ง่ายบอกง่าย
ลูกสาวแม่ติ๋มนี่ล่ะแม่ติ๋มสัมภาษณ์เรา
เสื้อขาวแล้ว
อัน ฝากเบิ่งฝากแยงเด้อพี่น้องฝาก กด Subscribe กดติดตามให้แม่ติ๋มนำแหน่
แม่ ติ๋ม ดี กำลังใจมาขึ้นเสียดาย
กำลังให้น้องนวดให้ ในระยะเวลาที่บ่ได้นวดก็สิประมาณโอ้
แม่ บ่ได้เล่นโดน
ปีกว่าแล้วเด้อบ่ได้นวดน่ะพี่น้อง
อุตส่าห์ ลางาน ก็ย้อนว่ามักสาวน้อยลางานมาอย่างนี้โอ้ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเพราะว่า งานเพิ่นเล่นบ่ได้ตำรวจสั่งเลิกเนาะ สั่งเลิกก็เลย
เจ้าก็ลุกมาเว้าดีๆนะเอื้อยเจ้าลุกมาพี่
สั่งบ่ให้เล่นนำเพิ่นว่า
ลุกมาเว้านำแหน่มานั่งโซกันอยู่พี่
เพิ่นก็เลยให้สั่งโลกเพิ่นว่าเพิ่นติดตามหลายเด้เนาะเพิ่นติดตามขอบคุณหลายๆที่ว่าเพิ่นเบิ่งอ่านคอมเมนต์อยู่จ้ะ
พี่กล้องอยู่พี่ ขอบคุณหลายๆเอา อ่านคอมเมนต์
จ้ะ มีคอมเมนต์แหมเพิ่น
<laughs>
อุตส่าห์ลางาน ย้อนว่ามักสาวน้อยฮักแต่สาวน้อยแม่ว่าซั่นโอ้
เราอ่านคอมเมนต์เราอ่านคอมเมนต์
พรุ่งนี้มีโอกาสคงได้เบิ่งสอดแจ้งอยู่จ้ามีโอกาสได้เบิ่งสอดแจ้งอยู่ดอก
แม่น เรา อันได้ยินอันหน่วยพลังงานหรือว่าคอนวอยเพิ่นว่าสิตั้งเวทีสิเล่นอยู่
จ้า จ้าที่เล่นเล่นเล่นอยู่ในอยู่ดอกสอดแจ้งจ้ะว่าได้ยินว่าสิเล่นสอดแจ้งตั้งเวทีอยู่ใน
ในโดมนี่ล่ะเล่นอยู่ในนี่เพิ่นสิ เพิ่นสอดแจ้งเลยเพิ่นเว้าเมื่อวานนี่
จ้า นี่ล่ะแม่ความฮักที่ออกมาจากใจจ้าแม่ติ๋มดูแลแม่สำด้วยครับดี
เราอ่านคอมเมนต์พี่น้อง
มากๆครับ หน้าตาจิ้มลิ้มจ้าลูกแม่ <laughs> หน้าจิ้มลิ้มลูกแม่ลูกสาวแม่
<laughs> แยก
ให้กัน
ให้แฟนคลับเพิ่นเบิ่ง
เว้าง่าย เว้าง่ายสอนง่ายจักความเพิ่นก็มากับแม่ก็หอบพะรุงพะรังให้จักก็มาบ่อยมากก็หอบนั่นหอบนี่ซอยลูกไปซอกหาแต่ในห้อง
รู้จักความพี่น้องเรารู้จักความ เป็นสาวสองที่บ่สวีสวาดบ่อ้าย
ดีเนาะ แม่ติ๋ม
บ่ไม่มีเสียงค่ะ
สมแล้วฮักกัน
นางก็สิเป็นนิสัยแบบเงียบๆแบบน่ารักน่ารัก
ให้กำลังใจนะครับแม่ติ๋มฝากแม่สำด้วยครับ จ้า จั่งใดก็ฮักคือเก่าล่ะอยู่กับแม่น้องเตียนนั่นนำกันนี่ล่ะจ้า
อยู่นำกัน พี่น้องกันเนาะเบิ่งแยงกันคือว่าหั่นล่ะ
จ้า แม่นสิผ่านไปจักกี่ปีมาพ้อกันก็ยังคือเก่า
คือเก่าคือเก่าพี่น้อง
บ่เคยถิ้มเคยลืมจักเทื่อ
พี่น้องก็
รอบหน้าไปหาที่นั่งที่กว้างๆขึ้นจ้า มัน
บ่แม่นหยังเนี่ยเขาก็มีหม่องนั่งอยู่เขาฮักเรา
<laughs> มีหม้องนั่งเขาจั่งใดล่ะเนาะบัดนี้ว่าลูกแม่นั่งอยู่ไสแม่นั่งอยู่ทางนั้นก็เลยลูกสิย้ายไปนั่งนำแม่เด้อว่าซั่นเอามาซั้นดอกว่า
เออ
เขาก็เลยมาทั้งสองคนสามคนเขาบัดนี้มันก็จำเป็นมาจุ่มกันอยู่ปานเห็ดปวกตัวเนี่ย
จุ่มกันปานเห็ดปวกไก่น้อยวะ บัดนี้เราสิผูกเป
สิ
เราก็บ่มี
<laughs> สิผูกเปแม่ว่าสิผูกเปก็บ่มีหม้องสิผูกบัดเนี่ย
เราก็บ่มีหม้องผูก เออ ลูกก็ฮักแม่หลายลูกก็บ่ไปไส
ว่าสิว่าจั่งใดบัดนี้ แม่ลูกไปนั่งนำแนวว่าซั่นเอามาซะเพิ่นก็จัดให้หม้องนั่งอยู่จ้ะแต่ว่าก็จั่งใดเนาะ
อัน
เอามานั่งคับก็อยู่นำกันนี่ล่ะซั้นดอก
มื้อวาน เอาเครื่องสำอางให้ก็เลยว่าใช้นำกันโอ้ใช้
อืม อืม
3 ปีก็บ่เบิดพี่น้องเอาให้เมื่อวาน
จ้ะก็เลยมานั่นเนาะ อืมอืมอีนางน้อยอยู่ข้างแม่
อยู่ข้างนี่ล่ะน้องยูกิชื่อเลา
อยู่ข้างแม่ เออว่าคือ อยู่ฮักแท้แม่จ้าฮักอยู่ฮักฮักแพงฮักจ้ะมาเห็นน่ะมาฮัก
อัน จั่งใดจั่งคิดอยากมาเต้นล่ะยูกิ
เมื่อกี้ลูก
บ่อั่น
จั่งคิดจั่งใดจั่งอยากมาเต้น
ว่า
อยากมาหาประสบการณ์นำจ้ะ
บ่ อ๋ออยากมาหาประสบการณ์เคยเต้นบ่ลูก
เพราะว่า
แต่แต่กี้เคยเต้นแต่งานโรงเรียนจ้ะ แต่ว่าเต้นบ่เก่งปานใดจ้ะ
โอ้ เพิ่นก็มีพื้นฐานอยู่พี่น้อง
เออมีเวลาของแก
มีพื้นฐาน
ยังอยากมาหาเงินนำ
ว่าสู้คือกันว่าแม่ว่าอันนั้นว่าลูกก็ยังเสียนนั่นอยู่
แม่มาส่งกับพ่อมาส่งพี่น้อง
อืม ว่านนี่แม่ก็โทรมาแม่โทรมาบอกว่าฝากลูกนำเด้อว่าซั่นจ้าซั่นดอกว่าให้นะ
มัน
ฝากลูกเบิ่งแยงลูกให้นำแหน่แม่เพิ่นน่ะแม่ยูกิน่ะว่า
สถานการณ์แบบนี้เนาะพี่น้อง ก็โควิดก็
ก็ส่ำลูกเนาะมาอยู่นี่ก็ได้
ได้ยินว่าอั่นบอสเลาอั่นเปิดรับสมัครก็เลยมาบ่
จ้าเห็น
แม่เพิ่นก็เลย
อ๋
เลาเปิด
ว่าอั่นข้อยกด
อ
หนูก็เลยมาสมัคร
ติดตามเจ้าอยู่ซั้นเพิ่นว่าแม่ยูกิว่าจ้าฝากกดติดตามเจ้าอยู่เห็นแต่ลูกอั่น
บ่บ่ แม่ยูกิอายุเท่าใด
ยูกิ
อายุ 36 37 จ้ะ
อืมฝากเลยเด้อแม่ว่าซั้นว่าฝากลูกนำแหน่ซั้นเป็นห่วงว่าซั้นจ้าเราบ่ต้องเป็นห่วงดอกไปไสก็เอิ้นไปนำซั้นเห็นนอนไปกินข้าวก็พาไปนำอยู่
อ๋อเกิดรุ่นแม่ติ๋มบักหลายปี
มื้อนั้นก็มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ปลุกว่ายูกิแล้วแต่ลูกตื่นไปน้ำบ่ทันอาบดอกแต่ว่าแม่อาบแล้วไปกินข้าวนำแม่ซั้นดอก บ่ตื่น
แล้วนวดดีดีพี่น้องโอ้ยมีแรงเลย บ่นวด
ทำดี
โดนโดนแรง
ทำดี ญ้อนมีแต่สิ่งดีดีเข้า
คือว่าล่ะแม่ติ๋มก็
มาในชีวิตดูแลกันไป
อันใด
เราครอบครัวเดียวกันจ้าจ้าก็
ที่ช่วยได้ก็ช่วยไป อันใดที่แม่ติ๋มมีจั่งซี้
มาอยู่จั่งซี้จ้ะฮักแพงกันบ่เคยนั่นจักเทื่อดอกจ้ะ ดีใจนำจ้ะแม่สำจ้า ขอบคุณหลายๆที่ว่าติดตาม
เราอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์คือเราอ่านแม่ติ๋มก็อ่านแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ตอบบ่ทันได้กด
มาจะอ่านคอมเมนต์จ้ะอ่านให้ จ้ะ ถ้าอยู่ช่องอื่นแม่สำ
บ่ทันได้กดหัวใจให้
ได้หลาย กว่านี้ อ๋อ ถ้าอยู่ช่องอื่นแม่สำได้หลายกว่านี้ ก็อยู่ทุกช่องนะจ้ะนะ
อยู่ทุกช่องเพิ่นถ่ายก็อยู่ทุกช่องนั่นล่ะ
มาพี่ก็อยู่ทุกช่องจ้ะเพิ่นถ่ายนะ
บ่ได้ว่าเป็นดาราช่องนั้นช่องนี้ ผู้ใดถ่ายลาวก็ให้ความร่วมมือ เว้าจ้า
เอาได้เบิด ขอแต่ว่าเพิ่นมาถ่ายจ้ะ
ผู้ใดถ่ายถ่ายได้เบิดพี่น้อง
ถ่ายได้เบิดจ้ะ บ่ได้ว่านั่นดอก
บ่ได้ว่าดาราช่องนั้นช่องนี้
จ้า แม่ติ๋มบอกแม่นำเอารูปตอนอยู่คณะพัฒนกิจอินคอนเสิร์ตมาลงให้เบิ่งแน่จ้า รูปพัฒนกิจเห็นไหม
มี เพิ่นส่งมาให้อยู่
เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
มีอยู่พี่น้อง
น้องน่ารักอยู่กับ
มื้อคืน
สาวน้อย
ไปกินเนื้อย่าง
หางเครื่องเกิด
แล้วก็เลยเอาเอื้อยมานอนห้องนำ
แน่นอนครับ
กับลูกฮักนี่ล่ะ กับ
หางเครื่องเกิน
น้องยูกินี่ล่ะ
แน่นอนครับ
ก็เลยว่ามื้ออื่นเช้าแม่ตื่นแล้วแม่ค่อยสินวดเด้อว่าซั่น
สู้ๆ เด้อครับ
คือมันบ่ไหวแล้วพี่น้องมันปวด
สวัสดีครับผม พี่ติ๋ม พี่สำ
ปวดคัก
คนสวยสู้ๆ เด้อครับจ้า ขอบ
เส้นเอ็นมันจังจนแบบว่า
นี่ล่ะ
นอนบ่หลับพุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดา
มันใจนั่นขึ้นมา มีกำลังใจ เพราะเจ้าให้นั่นหลาย
ป้าโทรคอมเมนต์ 100 กว่า
เหมือนกัน คอมเมนต์หลายว่า แม่ 100 กว่าอีก
ช่องแม่ติ๋ม ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ช่วย
ในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้นำแน่
เด้อแม่สำซั่น เต้นไหวอยู่
เพราะว่ามันเป็นช่องใหม่
เต้นบ่ไหวไปช่วยครัวแม่ติ๋ม <laughs> เต้นไหวอยู่จ้า เต้นไหวอยู่
เต้นไหว
ให้เขาครัวบ่ไป
ให้เขาครัวแล้วบ่ไปแล้วว่า
บ่ไป บ่ไป <laughs> ท่านสิว่าไป ลูกนี่ยังลงมา โอ้ย แม่ แม่ หนูสิไหวบ่นี่แม่ หนูเป็นหอบซั่น <laughs> โอ้ย
ลูกก็เป็นโรคหอบ โอ้ย
ลูกก็เป็นโรคหอบ ว่ามันสิว่าเหนื่อยลูกเบิ่งแม่ มันแม่เบิ่งลูกเด้ มันนี่ขึ้นบันไดไป โอ้ย
อันอยากเศร้า
พากันเศร้าอันกันขึ้น
มันบอกว่ายูกิเพลงนี้ลูกบ่ได้ขึ้น เอาลูกเป็นลูกอันนั้นให้แม่ซะดอกว่านะ
เป็นโรคประจำตัวบ่ โรคหอบบ่
จ้า เป็นโรคประจำตัว
มันแพ้ฝุ่นนี่มันเป็นเล่นบ่ หรือจั่งใด
แม่นจ้า มันสิหายใจบ่ค่อยออก
แม่ติ๋มเปิดตัว เปิดตัวน้องยูกิหน่อย
เปิดตัวแล้วค่ะ น้องยูกิ นี่ล่ะ นวดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
FC ชอบหน้าตาน่ารัก น่าสง
สิดันให้ลาวดัง สวย คืออันใหญ่ซ้ำอยู่นี่
คนสวยจ้า
น้องยูกิคนสวย ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC กดติดตาม กด Subscribe แม่ติ๋มนี่ล่ะ น้อง
ใจดี
นวดให้แม่ติ๋มอยู่นี่ล่ะ
แม่ติ๋มก็ได้ ขอให้ความดีตอบแทน
สาธุ สาธุ สาธุพี่น้อง
แต่แฟนคลับฮักหอมตุ้มโฮมเด้อ ตุ้มโฮม ได้มาไล่หลายๆ เด้อครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องที่กดติดตามแม่ติ๋มแล้วก็แม่สาม แล้วก็น้องยูกินี่
จ้า แม่
ฝากเพิ่นนะลูก แม่สิปิดคลิปแล้ว
ฝากพ่อแม่พี่น้องอันเป็นกำลังแรงใจให้หนูแหน่เด้อจ้า
เออ ฝากกด Subscribe ให้แม่ติ๋มนำแน่นะคะ
ฝากกด Subscribe ให้แม่ติ๋มนำเด้อจ้า
กด Subscribe กดติดตาม ขอบคุณมากๆ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ คือน้องยูกิเปิดตัวแล้วนะคะ น้องเป็นตาฮักอีหลีพี่น้อง
ดีอยู่ดอก
ก็ฝากแม่สำนำพร้อมเด้อ
นั่นหา
คอมเมนต์ เราก็อ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอาเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดี